ไปสิครับเสร็จภารกิจครับเสร็จภารกิจ ไป สิครับ นี่ก็เป็นศาลานะ ที่ อาแต่นะครับนะ มัน เปิดรับบริจาคมา เอาเงินมาช่วยวัดเชื่อว่า รถตาแต่นี่ตายแล้วตัวรถตาแต่สิ โอ้นี่โผล่ยายแหลมอยู่คนเดียวนะ โอ้ขยันเนี่ยนะ นี่ก็จิตอาสาของแท้ครับเนี่ย นะครับ สิครับ เสร็จภารกิจนะครับ เสร็จภารกิจ2 ไร่ใกล้เขาเลียงซาน ลุยเองครับนักเลงพอ นี่ครับสะพานในตำนานครับเข้าวัด ไปสิครับนะ เอาสิดูชมบรรยากาศ บ้านกกอกทุกคนครับนะให้ สำหรับรับชมกัน นะครับ ภารกิจนะครับ ก็ เรียบร้อยครับเรียบร้อยดี แต่ภารกิจผมยังไม่จบแค่นี้ครับท่าน นี่ครับกกอกของเรา มาคิดถึงครับนะ มาก็คิดถึงนะครับทุกท่าน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศเก่าๆครับที่ เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทุกท่าน นี่สิครับบ้านตาชาญ บ้านตาชาญนะครับ อยู่บ้านตาชาญนี่สิครับ นี่ครับ รับซื้อสวนยางนี่แอดเบนซ์นะครับ ยายอุ่นไม่อยู่ก็เหงานะพี่ครับยายไม่อยู่แล้วนะครับ ปกติยายอุ่นอยู่ช่างตั้มก็ไม่อยู่นะครับนะช่างตั้มกับพอลลี่ก็ไม่อยู่ นั่นสิ นี่ ช่างตั้มพอลลี่ก็ไม่อยู่ครับ นี่ครับ10 ล้อช่างตั้มพอลลี่ มหาเศรษฐีอะเนี่ย ช่างตั้มพอลลี่นี่มหาเศรษฐีอะเนี่ย ยังไม่อยู่ครับนะ ไม่อยู่ นี่ครับ ไปขับรถกันสิครับก็พาซีมา ขับรถเล่นนะสิครับนะ ไหนๆมาแล้วก็มันคิดถึงอ่ะไหนๆมันมาแล้วก็คิดถึงเนาะ เมื่อก่อนนี้ยูทูบเบอร์เสียบอยู่กันเต็มเลยครับ เรายูทูบเบอร์ครับตรงนี้ครับเมื่อก่อนนี้คึกคืนมากครับ เมื่อก่อนคึกคืนมากครับ เมื่อก่อนเป็นอะไรที่คึกคืน นะครับ ยูทูบเบอร์อยู่กันเต็มเลยนะครับ ซ้ายฝาครับมาแล้วนึกถึงความหลังนะสิ มาแล้วคิดถึงความหลัง ช่างตั้มกับพอลลี่ไม่อยู่อยู่ร้านกาแฟครับที ร้านกาแฟ เนี่ยไม่อยู่ ตั้มพอลลี่ไม่อยู่ครับ ป้าซอนะครับนะปกติป้าซออยู่ ปกติป้าซออยู่ ก็วันนี้ป้าซอไม่อยู่ นะครับ ติป้าซออยู่กัน แต่วันนี้ป้าซอก็ไม่อยู่ ท่าน แบบที่ครับผมยังทำภารกิจอีกหนึ่งอย่างยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมไม่ทำขอทำภารกิจอีกหนึ่งอย่างก่อน ครับนี่ก็ ไปพี่ครับพา ชมหน่อยสิ นี่บรรยาชีนะครับ อะไรเบนนะสิ ไปเบนนะครับ โอ้ครับของแพ้ อืม นี่ครับ ล้อมรั้วด้วยนะครับนี่ ท่านมา จับค่าพิกัด x y to z ข้างในมันเป็นห้วยสิครับข้างในมันจะเป็นห้วยนะครับ ข้างในมันเป็นห้วย ไปครับสิ โอเคนะชัดนะทุกท่าน นี่ข้างในเป็นห้วยครับ อ๋อนี่สวนยางของ แอดเบนนะครับ อืม อืม โอ้ครับคุณยายอุ่น ผมลงไปกราบยายอุ่นนะพี่ครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปกราบยายอุ่นหน่อยครับนะไปกราบไหว้ขอพรคุณยายหน่อย นะครับมาแล้วก็ อย่ามากราบนะสิครับ ขออนุญาตลงไปกราบคุณยายหน่อย นะครับท่าน ไปสิครับลงไปกราบยายอุ่นกัน เรียบร้อยครับกราบยายอุ่นเสร็จแล้วนะ เอาไม่ได้ถ่ายคลิปไปทีครับ ธรรมดานี่ สวยนะครับนี่ สวยเนี่ยบ้านนี้ วิวดีอะเนี่ย ธรรมดา ไม่ธรรมดาเออฮือไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเออฮือไม่ธรรมดา อ๋อสิครับ เออ ไม่ธรรมดา อืม อืม ดูเรื่องกระเบื้องแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะขออนุญาตจบคลิปนะครับ ทุกคนคงเห็นชัดแล้วเนาะ